โอ้ my god ตอนกลางคืนแล้วอะ ว้าว ตอนนี้เราก็อยู่กับตอนกลางคืนนะครับผมในด่านที่หนึ่งเราก็เลือกตัวเลยเราต้องเลือกตัวละครราคาถูกหน่อย เพราะตอนกลางคืนมันไม่มีแสงอาทิตย์นะครับผม เพราะฉะนั้นผมต้องเลือกตัวละครราคาถูก อีกอันนึงก็เอานี้มาแล้วกัน เนี่ยตัวละครราคาถูกครับ เราเล่นตัวละครราคาแพงไม่ได้ครับตอนคืน <coughs> แล้วเราก็วางสแปมเห็ดไปเลยครับวันนี้ เนี่ยเห็ดตัวแบกนะ จะแถมรถมี3คันเหมือนเดิม มันน่าจะเป็นบั๊กแหละครับผม ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน ทำไมมีรถแค่3คันให้ผม วางกับดักไปแล้วกันนะ ตอนกลางคืนนี่รันทดสุดๆก็คือ ไม่มีแสงอาทิตย์ให้ใช้ครับผมลำบากมาก ตอนนั้นเราต้องสแปมเห็ดรัวๆ เราต้องรอด่านต่อไปถึงเราจะมี เห็ดที่มันให้แสงอาทิตย์ตอนคืนได้ดีกว่าทานตะวันอีก มาครับ นี่ ด่านตอนกลางคืนไม่ค่อยมีอะไรครับผม แล้วเราก็สแปมเห็ดไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น และแถมเห็ดคูลดาวน์ค่อนข้างไวอยู่นะถือว่าได้ดีอยู่ใช้งานได้ดีจริง วางครับแล้วก็วางไปเลย นี่ เป็นตัวแบกตอนคืนที่น่าใช้มากๆ วางเห็ดครับผมที่เหลือแค่มาเป็นตัวประกอบ มันแนะนำให้ผมหยิบมาเฉยมันไม่มีที่ ถ้าเราหยิบตัวละครไม่ครบมันก็ไม่ผ่านไงมันเราต้องหยิบตัวละครมาที่เหลือก็แทบไม่ได้ใช้เป็นตัวประกอบนะ ตอนเช้าได้ใช้แน่นอนตอนกลางคืนนี่ใช้ตัวละครพวกนี้แหละ เพราะเราต้องใช้แสงอาทิตย์ให้มันประหยัดหน่อย แล้วเราก็อยู่กับซอมบี้ตะแก่นะครับผมที่ถือหนังสือพิมพ์มา เอ้ยมันโกรธแล้วไม่เอ้ย ตายก่อน มันน่ากลัวนะจริง หนังสือพิมพ์ขาดนี่รู้เรื่องเลยพี่แกเขาจะโมโหมาก มาแล้วแปลงร่าง โอ้โอ้โอ้วิเกือบ น่ากลัว โอ้โห หลับ เอาตาแก่มาอีกแล้วตาแก่ก็ไม่เข็ด เรียบร้อยครับเป็นโกโก้ครันช์เลยทีเดียว ตอนแรกผมกะจะวางดักนะแต่ตาแก่มาเหยียบเฉยเลย ไม่ อร่อยเฉยเรียบร้อยหาย โอ้นี่ไงเราได้เห็ดมาละ เห็ดตัวปั๊มตังตอนคืนนี่เอง มาครับด่านต่อมาครับผม นี่เลยรอบนี้เป็นตัวถังได้เราจะเล่นยังไงครับเนี่ย โอ้ด่านตอนคืนนี่คือตัวละครให้ใช้น้อยมากเอาจริง มีตัวถังนี่น่ากลัวมากเลย แล้วแถมรถก็มีอยู่3คันเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมมันให้รถมาแค่3คัน เป็นบั๊กของเกมหรือว่าอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกัน งั้นผมจะชนะซอมบี้ถังยังไงกันเนี่ย หูสองธง อู้ด่านนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย เฮ้ยอะไรอะโอ้เก็บมาก่อนละกันเป็นกล่องของขวัญ มี2ตัว อุ้ยกลวยมาละลำบากใจ เอาเห็ดโตแล้วเห็ดโตแล้วสบายใจได้ตอนนี้ เห็ดโตแล้ว ตอนคืนก็ไม่ค่อยมีอะไรครับผมก็คือซอมบี้มันมาเยอะเกิน มาเตรียมตัวรับศึกหนัก มาละธงที่หนึ่ง โอเคพร้อมแล้ว นี่เปลี่ยนเป็นตัวน้ำแข็งได้ฮะ เราตอนคืนไม่ค่อยอยากใช้ตังค์เยอะครับเลยนั่นแหละ จะลำบากใจเนี่ยซอมบี้ตัวถังมาลำบากมากตอนนี้ แต่พี่แกก็ติดสโลอยู่ติดสโล เราก็จะวางอันนี้ดักรอเลย ตัวถังมานี่คือไม่ใช่งานง่ายนะครับบอกไว้ก่อน ตอนกลางคืนถ้าไปตอนเช้านี่หวานเจี๊ยบเลยตอน แล้วจะ นั่นแหละครับ อ้าวตาแก่เดินไม่ออกตายเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเลย ไปเล่นล่างมาอีกแล้วครับ นี่เลยซอมบี้ถัง ซอมบี้กลวยทำอะไรไม่ได้จริงๆครับถึงแม้มันจะมาเยอะเราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะตอนนี้เรามีตังค์แล้วแต่ซอมบี้ถังเนี่ยงานหยาบ แตกไปอีกหนึ่งลาย วางกับดักหน้าหลุมศพเลยครับมันจะได้ พอมันเกิดมาหน้าหลุมศพก็เรียบร้อยเลย3 นัดน่าจะเหลือเฟือละเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ละ แค่นี้ก็เหลือเฟือละ ซอมบี้ถังเจอสโนพี3 นัดก็รู้เรื่องครับเดินไม่ออกแล้วแถมจะตายได้ง่ายด้วย เนี่ยตายง่ายกว่าเดิมอีกครับ นี่ไงรู้เรื่อง โดนระเบิดนะครับผมไอ้หมอนั่น เอาไปก่อนเลย เราจะตุ้ม อุ้ยนี่มันไซบิ๊กเบิ้ม ได้เห็ดไซบิ๊กเบิ้มมา ไอ้ว่าไงไอ้โดมซื้อของไหม ได้ตังค์มา12,000ได้ซื้ออะไรได้บ้าง ซื้อแค่สิ่งนี้มันบังคับให้ซื้อเหรอ โอ้ว่าไง โอ้ต้องการซื้อสล็อตเพิ่มไหม750มันเหมือนว่าหลอกขายของอะ ซื้อก็ซื้อมันเหมือนหลอกขายของไงก็ไม่รู้ซื้อก็ซื้อครับ ได้ช่องเพิ่ม อันนี้ได้นี่อันนี้เอาไปตัวแก้ทางของซอมบี้นี่หว่า อีกช่องหนึ่งก็เอาอะไรมาก็ได้ฮะเอาตัวนี้มาแล้วกันมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะ ด่านนี้ครับด่านสุดท้ายเพราะในคลิปนี้เพราะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะผมตัดแล้วคือเอาไง ยิ่งคลิปยาวยิ่งตัดยากครับมันจะไอ้นี่ไว้คลิปมันจะนานเกินนะ มันทำให้ผมเสียเวลาในการนั่งรอคลิปตัดเสร็จนานมาก ด่านนี้ธงเดียวครับรู้เรื่อง อันนี้ลองใช้บิ๊กเบิ้มของผม ส่งไปปราบมัน ใช้บิ๊กเบิ้มนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย รู้เรื่องครับ เรียบร้อยเลยไซบิ๊กเบิ้มผมมันโหดร้ายและอันตราย นี่วางไว้ต่อครับไซส์บิ๊กเบิ้มสุดอันตรายของเรา โอเคมาตรงกลางไม่ต้องเสียเวลาหาบิ๊กเบิ้ม โอเคเห็ดเริ่มโตแล้ว รู้เรื่อง ตายหมดครับเมื่อกี้ บิ๊กเบิ้มของผมนี่มันสุดยอดมาก นี่มาเลยบิ๊กเบิ้มผมไม่ทำให้ผมผิดหวังอยู่แล้วบิ๊กเบิ้มตัวใหญ่สุดยอด เป็นตัวสุดยอดนะในด่านตอนกลางคืนเนี่ยบิ๊กเบิ้มเนี่ย สุดยอดมากครับนี่เป็นไงบิ๊กเบิ้มผมนี่ตัวแบกมากตอนนี้ นี่ พ่นพิษไปรัวๆนี่บอกเลยว่าสะใจแน่นอน มาแล้วครับจังหวะนี้ เหตุผมกำลังจะโดนกินในไม่ช้านี้ บิ๊กเบิ้มช่วยปกป้องด้วย มาแล้วโอ้โอ้ my god โอ้โอ้เยอะ มันมาแล้วมันกินเห็ดไปแล้วเรียบร้อยเลย นี่ไงเอ้ยเราได้ตัวกินศพมาแล้วนี่กินลงศพทงแท้ โอเคเนี่ยเก็บไว้ใช้รอบหน้าครับ
Once again.